สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้ลูกแก้วจะมาสอนวิธีการสร้างใบวางบิลทำอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ เข้ามาที่หน้ารวมโมดูล ไปที่โมดูล Accounting หรือบัญชี หลังจากนั้นไปที่แท็บเมนูด้านบนค่ะ แล้วเลือก Customer เลือก Billing Note ค่ะ ในกรณีนี้เราสามารถสร้าง Billing Note ได้เลยโดยการกดปุ่ม New เลือก Partner ที่เราต้องการสร้างใบวางบิลให้เขานะคะ โดยการ search ชื่อไปได้เลยค่ะ อย่างเช่นเคสนี้ลูกแก้วจะเลือกคุณ แอล เค ตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นก็สามารถเลือกวันที่ได้เลยค่ะว่าวันที่ใบวางบิลเนี่ยคือวันที่เท่าไหร่นะคะ มี credit term ไหมนะคะ ถ้ามีก็ใส่ได้เลย แล้วตัวระบบก็จะคำนวณให้เลยว่าวันที่เท่าไหร่ที่ลูกค้าต้องทำการชำระเงินกับเรานะคะ หลังจากนั้นค่ะ ตัวระบบจะมี สอง ปุ่มก็คือปุ่มที่ชื่อว่า Filter กับ Select All เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าปุ่ม Filter ทำหน้าที่อะไรนะคะ กดเข้าไปค่ะ ปุ่ม Filter เนี่ยจะมีหน้าที่ก็คือกรองเอกสาร Invoice ทั้งหมดนะคะของลูกค้าเจ้านี้ที่มีอยู่ในระบบแล้วยังไม่ชำระเงินหรือว่าชำระไปเป็นบางส่วนแล้วเนี่ยมาให้เรานะคะ เราสามารถติ๊กเลือกได้เลยว่าเราจะทำในใบวางบิลเอกสารใบนี้เราจะต้องการเรียกเก็บยอดไหนบ้างนะคะ แล้วก็สามารถกด Confirm ได้เลยค่ะ หรือถ้าสมมุติเราไม่กด Filter เรากด Select All ตัวระบบเขาจะเลือกมาทุกใบให้เลยค่ะที่มีในระบบ ดังนั้นนะคะก็สามารถเลือกใช้ได้เลยว่าเราต้องการแบบไหนนะคะ ในเคสนี้ลูกแก้วเลือกแบบ Select All ก็คือจะเรียกเก็บทุกๆใบ Invoice เลยนะคะ ตัวระบบเนี่ยเขาก็จะมารวมยอดให้ตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นกด Validate ค่ะ พอกด Validate เรียบร้อยเมื่อสักครู่นี้จากเอกสารเป็น Status Draft หรือฉบับร่างนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นใบวางบิลตัวจริงแล้วนะคะ หลังจากที่ลูกค้ามีการรับรู้นะคะ confirm เรียบร้อยแล้วก็มากดปุ่มนี้นะคะ ตัวระบบเขาก็จะคอย tracking ให้เราเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้สถานะของใบวางบิลนี้ก็คือรอการชำระเงินนะคะ หากลูกค้ามีการชำระเงินมาแล้วก็มาสามารถกดที่ปุ่มนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะไปทำ Payment อีกที่เมนูหนึ่งก็ได้เช่นกันค่ะ ในกรณีนี้ลูกแก้วจะทำการรับเงินให้เลยนะคะ กดไปที่ Register Payment ค่ะ หลังจากนั้นตรวจสอบยอดข้อมูลให้ถูกต้องเรียบร้อยนะคะ กด Add Method เพื่อเลือกวิธีการที่ลูกค้าชำระเงินมาค่ะ เคสนี้อาจจะเป็นเงินโอนนะคะ กด Add Method ค่ะ หลังจากนั้นกด Confirm ได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ Payment Voucher หรือว่าเอกสารที่แสดงว่าเราได้ทำการรับเงินจากลูกค้าคนนี้มาแล้วเรียบร้อยนะคะ ถ้าเรากลับไปที่ปุ่ม Invoice ทั้ง สาม ใบนะคะ Status ก็จะกลายเป็น Paid หรือว่าชำระแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ก็จะเป็นวิธีการสร้างใบวางบิลให้กับลูกค้าของเรานะคะ มาหยุดทุกความวุ่นวายในการบริหารจัดการธุรกิจไปกับเรา มา Stop BEECY Start BEECY ไปด้วยกัน หากไม่อยากพลาดสาระดีๆ อย่าลืมกดติดตาม BEECY ได้ที่ช่องทางตามนี้เลย